สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะจ๊ะ วันนี้วันที่ 26 เมษายน วันนี้พามาดูเริ่มต้นที่ Time Frame Daily นะคะ กรอบราคาของที่ Time Frame Daily นะกรอบใหญ่ของมันคืออยู่ระหว่าง 1797.78 นะ กับกรอบล่างของ Time Frame Daily คือ 1723.58 นะคะ แล้วก็ตั้งแต่เมื่อวันศุกร์แล้วที่มันไม่ผ่าน resistance นี้นะคะ 1797.78 มันก็มีแท่งราคาย่อตัวลงมา แต่ภาพรวมแล้วมันคือยังชิดชายแดนของ resistance 1797.78 อยู่นะ แต่ว่าทีเนี้ยมันก็จะมี support ย่อยที่เป็น support เก่าก่อนหน้านี้นะคะ อยู่ตรง 1764.24 ตอนนี้แท่งราคาก็เริ่มแบบลงมาใกล้อะแต่ยังไม่ test ซะทีเดียว ทีนี้มันก็จะดูว่า เฮ้ย มันจะกลับเข้ามาถึงกลางครึ่งกรอบไหมหรือแล้วก็หรือว่ามันจะกลับขึ้นไป test ข้างบน ตอนนี้ราคาเหมือนกำลังเลือกทางอยู่ว่าจะไปทางไหนดีประมาณนี้นะคะ แต่ภาพรวมของที่ Time Frame Daily คือแท่งราคามันยืนเหนือรั้วตรงนี้ได้นะคะ ก็คือมันยังยืนเหนือ support 1764.24 ได้อยู่นั่นเองนะคะ แต่ว่ามันจะไปทางไหนต่อนั้นเดี๋ยวเช็คสัญญาณอื่น เทรนนะคะ จริงๆ ภาพรวมเป็นขาขึ้นแล้วพอปีนขึ้นรั้วนะคะ แต่ว่าตัวนี้ยังไม่ confirm การขึ้นของเขาแบบเป็น 100%อะไรอย่างงี้นะจ๊ะ และสัญญาณเทรน CCI บ่งชี้ว่าแรงซื้อนะคะไม่มีแล้วตอนนี้ แล้วก็แรงขายก็ยิ่งไม่มีเข้าไปใหญ่เลยนะคะ ก็คือมันก็จะคล้ายๆเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้ว คือราคามันจะ sideway อยู่ในกรอบ แต่อาจจะเป็นกรอบกว้างใน time frame ย่อยนั่นเองนะจ๊ะ แต่ภาพรวมของ time frame นี้คือราคานะคะ แรงซื้อยังมีเยอะกว่าแรงขายนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นมันก็คือแบบจะออกในโทนฝั่งขาขึ้นมากกว่า ทีนี้ก็ต้องมาดูแล้วว่าเขาจะลงมาทดสอบ support 1764 อีกรอบนึงหรือเปล่า แล้วจะหลุด support นี้ลงมากลางข้างล่างกรอบหรือเปล่า มาเช็คที่ time frame 4 ชั่วโมงนะ ที่ time frame 4 ชั่วโมงนะคะ ราคาก็สวิงไปมาอยู่นะ คือมันก็วิ่งในกรอบโซนข้างบนนะ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะคะ ก็คือมันพยายามขึ้นไป test เกือบถึงแนว resistance เดิม แต่มันยืนแท่งไม่ได้นะจ๊ะทุกคน มันก็ตบลงมา test support เก่าอีกรอบนึง ซึ่ง support เก่าเมื่อวันศุกร์มันอยู่แถว 1777.50 นะ แถวแถวนี้ แล้วล่าสุดคือมันทะลุลงมารอบนึงแล้ว แล้วทีนี้มันก็เหมือนกับว่า แหลมลงไปทะลุ support แต่ว่าไม่ผ่านนั่นเองนะคะ มันก็มีการย้อนตัวกลับขึ้นมาของราคา และปัจจุบันราคาก็ยังต้วมเตี้ยมอยู่บริเวณนี้นะคะ แล้วมันจะไปไหนต่อเดี๋ยวมาเช็คกัน ล่าสุดมันสร้าง support ใหม่นะที่ 1769.84 นะคะ อันนี้เป็นกรอบล่างของ time frame 4 ชั่วโมงนะคะ แล้วกรอบข้างบนของ time frame 4 ชั่วโมงคือ 1795.82 เพราะฉะนั้นภาพรวมคือตอนนี้ราคายังวิ่งอยู่ข้างในกรอบนี้นะจ๊ะ ซึ่งห่าง กันเยอะมากแค่ไหนมาเช็คกันก่อน ก็ประมาณ 2,400 2,500 นะคะ ประมาณนี้ แล้วเราจะสังเกตว่าก่อนหน้านี้ราคาพยายามที่จะทะลุรั้วสีเขียวลงมานะคะ ตอนนี้คือมันกำลังทดสอบ support สำคัญนี้อยู่นะคะ ว่ามันจะผ่านหรือเปล่าก็คือ support 1777 นั่นเองอันเก่านะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขของราคาจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวเช็คสัญญาณอื่นก่อนนะ เห็น blue dot มาแล้วนะจ๊ะทุกคน แล้วทีนี้ก็จะมาวิเคราะห์กันแล้วว่า blue dot นี้จะทำให้ราคากลับตัวขึ้นไป test resistance ข้างบนหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นแค่ทำให้ราคาเริ่มชะลอตัวในการลงนะคะ เทรนด์ของ time frame นี้ยังเป็นขาขึ้นอยู่สัญญาณเทรนด์ CCI นะคะบ่งชี้ว่า ตอนนี้แรงซื้อที่ time frame นี้ไม่มีแล้วนะคะ แล้วก็แรงขายก่อตัวมาใกล้เต็มนะจ๊ะ ก็อีกประมาณครึ่งชั่วโมงแท่งนี้จะจบนะ ก็ดูต่ออีกทีว่าแรงขายที่ก่อตัวมาเนี่ย จะก่อมาเพิ่มไหมถ้ามาเพิ่มเนี่ยมีโอกาสที่ราคาจะลงมา test support เดิมได้นะคะ คือแบบสัญญาณ blue นี้อาจจะเป็นแค่ทำให้ราคาชะลอตัวในการลงไม่ใช่ดันราคาย้อนกลับขึ้นไปนะคะ เพราะว่า มีความเป็นไปได้สูงอยู่ตอนนี้ที่แบบแรงซื้อมันตกมันก็เลยไม่มีตัวดันราคาขึ้นได้มากเท่าไหร่ประมาณนั้นนะคะ ประกอบกับที่ time frame daily ตอนนี้ แรงซื้อมันก็หมดเหมือนกัน แล้วก็แรงขายก็ไม่มี เพราะฉะนั้นมันจะออกแนว sideway แล้วเราก็ต้องมาหาดูระยะแล้วว่าราคามันจะ sideway อยู่ในช่วงไหนนะคะ ภาพรวมของ time frame 4 ชั่วโมงคือยังต้องลุ้นต่อนะว่าตัวของที่ก่อตัวมาเนี่ยแรงขายมันจะก่อตัวได้สำเร็จหรือเปล่า ก่อตัวได้สำเร็จเนี่ยลงมา test 1769.84 ได้อีกรอบนึง แล้วก็อาจจะแหลมลงมา support เดิมคือ 1764.24 นะจ๊ะทุกคน แล้วถ้ามันหลุดแนว 1769 โดยเฉพาะแท่ง 4 ชั่วโมง หรือแรงขายเกิดเข้าเยอะๆเนี่ย ก็มีโอกาสปรับตัวลงมาสุดระยะสวิงของมันได้ ซึ่งมันก็สัมพันธ์กับว่าใกล้เคียงอยู่แถวแถวเส้น MA 200 ของ Time Frame 4 ชั่วโมงนะจ๊ะ สุดระยะสวิงนะจ๊ะ ในเคสที่มันหลุด 2 แนวนี้ได้คือ 1769 กับ 1764 เนี่ย มันวัดให้ที่ 1743 นะ โอเค 1743.89 แต่ว่า support เก่าก่อนหน้านั้นอยู่นี่เลย 1723.58 ซึ่งเป็นกรอบของที่เรามองเห็นมาตั้งแต่ Daily แล้วนั่นเองนะคะ ไปวิเคราะห์ time frame ย่อยวันนี้ว่า สมมติว่ามัน sideway มันจะอยู่ในช่วงไหน หรือว่าถ้ามันหลุดเนี่ย มันมีโอกาสไปได้ถึงไหน โอเค เมื่อกี้เห็นแล้วละทางฝั่งขาลงในเคสที่หลุดไปถึงไหนได้ เดี๋ยวไปดูฝั่งขาขึ้นด้วยแล้วก็กรอบ sideway ด้วยนะคะ มาดูที่ time frame H1 นะ ที่ time frame H1 ตอนนี้เริ่มสร้างกรอบราคาย่อยนะคะ เวลาประมาณนี้มันก็จะเริ่มแบบสร้างกรอบราคาย่อยหรือแบบวิ่งอยู่ในกรอบของ time frame H1 นะคะ ก็คือระหว่าง 1774.75 support กับ 1783.37 resistance นะคะ ก็วิ่งแบบเด้งขึ้นเด้งลงมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วในกรอบนี้ 700 กว่าจุดเนี่ยนะคะ แล้วมันมีโอกาสจะไปทางไหน มาดูกัน ตอนนี้ก็กำลัง sideway นะคะอยู่ในกรอบนี้นั่นแหละ แล้วก็เทรนของ Time Frame H1 นะเป็นขาขึ้นนะคะ สัญญาณเทรน CCI นะคะ บ่งชี้ว่าแรงซื้อก็เริ่มมีมาเล็กๆนะคะ แรงขายก็ไม่มีนะคะ ก็คือภาพรวมแล้วมันก็วิ่งติดอยู่ในกรอบนี้นั่นแหละนะคะ แต่ถ้าเราดู overbought oversold ของ time frame นี้นะจ๊ะทุกคน ข้างล่างนะยังเป็นสัญญาณ over ระดับกลางของฝั่งขาลง เพราะฉะนั้นถ้าราคามันปีนขึ้นเหนือแนวรั้วนี้ไม่ได้ ซึ่งมันสัมพันธ์กันกับresistance 1783.37 เนี่ย ถ้ามันปีนขึ้นไปยืนเหนือแนวนี้ไม่ได้ มันมีโอกาสที่จะตบราคาลงมา test support หรือว่าย่อลงต่ำกว่านี้ได้นะคะ อันนี้คือในเคสที่แบบ เฮ้ย ราคามันอาจจะขึ้นไป test แนว resistance อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่ามันยืนราคาไม่ได้ มันก็จะกลับตัวลงมาใหม่นะคะ เพราะว่าฝั่งข้างล่างเองยังไม่ over ทางฝั่งขาลงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถมองได้ว่าแนวที่ราคาอาจจะยากสร้าง balance ฝั่งขาลงได้คือ support สำคัญ 2 แนวนี้ค่ะ 1769 กับ 1764 โอเค อันนี้คือมุมมองของ time frame H1 แล้วก็ถ้าแรงขายยังเข้าได้อีกก็อาจจะหลุดลงไปถึงสุดระยะสวิง โอเค มาดู 30 นะ 30 ตอนนี้ก็เห็นชัดนะคะว่ามันติดอยู่ในกรอบเนาะ แล้วก็ที่ 30 เนี่ยมันอยู่ใต้เส้น 200 ของ time frame นี้นะจ๊ะ แล้วก็ราคาก็ พยายามปีนขึ้นปีนลงรั้วนี้อยู่นะจ๊ะ แล้วก็ เทรนเปลี่ยนเป็นขาลงแล้ว CCI บ่งชี้ว่าแรงซื้อมาอยู่แต่น้อย แล้วก็แรงขายก็ไม่มี เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะขึ้นไป test resistance อีกครั้งหนึ่งก็มีนะคะ ก็คืออาจจะขึ้นไป test ได้สูงกว่า resistance แต่ยืนแท่งไหวหรือเปล่านั้นต้องติดตามดูนะคะ ในเคสที่มันจะ test ขึ้นไปสูงๆนะคะ ยี่มองว่ามันก็มีโอกาสขึ้นมา test ได้ถึงตรงนี้อยู่นะ1แถวแนว 1785.90 นะคะ ก็มีแบบเหมือนกับใน time frame ย่อยอาจจะอยากสร้าง balance ฝั่งขาขึ้นใน time frame M15 อะไรทำนองนี้นะคะ คือเหมือนราคาจะอยาก test resistance อีกรอบหนึ่ง แล้วถ้าสมมติว่ามันยืนไม่ได้ มันก็จะตบลงมาใหม่ประมาณนั้นนะจ๊ะ เพราะว่า M30 นะคะ ก่อนหน้านี้มีดอกสีขาวข้างบนนู่นเลยนะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยยังไม่มีนะ ซึ่งก็จะคล้ายๆกับที่ time frame H1 เลยก็คือการ over ทางฝั่งขาลงนั้นยังไม่ over นั่นเองนะจ๊ะ โอเค 15 ล่ะ 15 ยังเป็นขาลงแล้วนะคะ แล้วก็ราคาก็กำลังถูกบีบอยู่นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นภาพรวม สรุปว่า ถ้าราคามัน sideway นะคะ มันก็ มีโอกาสที่จะวิ่งอยู่ในกรอบ time frame 4 ชั่วโมงนี้คือระหว่าง 1769.84 ถึง 1795.82 อันนี้คือ sideway กรอบกว้าง แต่ถ้า sideway กรอบแคบก็ อาจจะยืดกรอบขึ้นไปถึง 1785 นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันแรงขายที่มันก่อตัวมาน้อยๆเนี่ย แท่งถัดไปหรือถัดไปมันฟื้น มีโอกาสที่จะลงมา test support 2แนวนี้นะคะ 1769.84 กับ 1764.24 ได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว เพราะว่ายังไม่ over ทั้งฝั่งขาลงนะคะ แล้วก็ รอเชียร์แรงซื้อแล้วกันว่าทำสำเร็จหรือเปล่า ถ้าไม่สำเร็จก็มีอยู่ 2 อย่าง คือมันจะ sideway นะครับ แล้วก็ถ้าแรงขายฟื้นได้นะคะ มันก็ลงมา test support ตรงนี้ แล้วก็ตามดูอีกทีว่ามันจะหลุดไหม ถ้าหลุดตรงนี้ก็ แนวถัดมาก็ 1743.89 แถวนี้นะจ๊ะ โอเค เห็นแล้วล่ะว่ามีโอกาสเป็นแบบนี้ได้ แต่ในเคสที่พลิกความคาดหมายล่ะ ถ้าฉันจะขึ้นต่อ resistance ถัดไปจาก แนวเดิมที่มันติดอยู่ก่อนหน้านี้คือตรง 1795.82 กับ 1797 เนี่ย ถัดไปเป็นที่ไหนนะคะ ถัดไปของระยะ resistance นะคะ ในเคสที่แบบว่า เอ้ย ราคาเกิดแรงซื้อฟื้นขึ้นมา เพราะช่วงนี้ฟื้นกระทันหันก็หรือ ของแรงซื้อแรงขายเนี่ยเกิดได้บ่อยๆเลยนะคะ เลเวลถัดไปของ resistance ค่ะ ก็ยังเป็นที่เดิมแถวแถว 1803 แล้วก็สุดระยะสวิงวันนี้ indicator วัดให้ที่ 1822 นะจ๊ะ โอเค อย่าลืมติดตามข่าวสารตัวอื่นประกอบการเทรดด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย